สวัสดีครับสำหรับ Davinci 101 ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนในเรื่องของวิธีการพากย์เสียงด้วยโปรแกรม davinci Resolve แบบง่ายๆ รวดเร็วกันนะครับ โดยวิธีการนะครับเราจะสังเกตเห็นเป็นรูปไมโครโฟนทางด้านซ้ายนะครับของตัวแถบไทม์ไลน์นี้ ซึ่งพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอเป็นตัวหน้าจอ Record Voice Over ตัวนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของการตั้งค่าเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราสามารถใส่ในชื่อตัวไฟล์เสียงที่เขาจะบันทึกออกมาได้นะครับ โดยไฟล์เสียงที่จะบันทึกเนี่ยเขาก็จะมาใส่ในหน้า Master นะครับตรง Media Pool ตรงนี้เลยนะฮะ ต่อมาเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของ Audio Input หรือว่าการเลือกไมโครโฟนที่เราจะใช้พากย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครต่อไมค์แยกนะครับ ก็แนะนำว่าให้เรามาเช็คชื่อของไมค์แยกของเรา แล้วก็เลือกให้ถูกนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะเป็นเจ้าไมโครโฟน PD 200X ตัวนี้นะครับ ส่วน Record Track ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าถ้าเรามีหลายในส่วนของหลาย layer นะครับ เราสามารถที่จะเลือกให้เขาไปอยู่ที่ layer ไหนได้ อย่างนี้ผมก็จะเลือกเป็น Audio 1 แล้วกันนะครับ คือตรงนี้ตัว layer แรกนะครับผมซึ่งพอเราตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดบันทึกเสียงผ่านรูปไมโครโฟนตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ <laughs> เร็วแล้วก็ง่ายมากๆเลย ยังไงถ้าเกิดใครที่สนใจในเรื่องของการเรียนตัดต่อด้วย davinci Resolve แบบลงลึกเลยนะครับ สามารถที่จะจิ้มที่ไบโอเพื่อมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม สวัสดีครับ